And he's still waiting for that.
Yeah, plus
He's lovely.
four and a half to get it up here. But then he's, he's you know,
A one
yeah, A one. But, uh, you know,
A one and
yeah.
Get one from Edinburgh to London.
Surely it got there though.
But it would done
Mm. You'd think so, wouldn't you? So that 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 company's moving cars up.
It's all get done now, isn't it?
If it's, if it's
มาทำน้ำจิ้มราดซีฟู้ดกันค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ พริกแดงใหญ่ เขือเทศค่ะ ส่วนผสมลงไปเลย ต่อด้วยพริกแห้งค่ะ ร่วมกัน เขือเทศนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ หรือน้ำตาลอ้อย เนี่ยค่ะ ใส่ตามชอบ ถ้ามักหวานก็ใส่หลาย ผงวิเศษค่ะ นิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยจ้า ขาดบ่ได้อีหลีอีหลีก็คือน้ำปลาร้านัวๆค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามีน้ำมะขามเปียกใส่ยิ่งดี อันนี้มันหมดค่ะบ่ได้ไปช้อปปิ้ง ใส่น้ำโซดาลงไปนิดนึงค่ะบีบบักนาวลงไปบาดเนี่ยค่ะ มักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะคะ ตามชอบ หลังจากนั้นก็ปั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พี่น้องค่ะเฮากะมาเทใส่ถ้วยเอาไว้ทะลาดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเร่งด่วนค่ะบ่ยากเลยค่ะพี่น้องค่ะขั้นตอน เหนียวตุ้ยๆค่ะ แครอทต้ม ถั่วฝักยาวต้มค่ะทอดเฟรนช์ฟรายน้ำจ้าสเต็กทอดเนยนะคะ โรยด้วยพริกไทยดำจ้า หอมๆ ทอดชิปส์หรือเฟรนช์ฟรายเกือบได้แล้วจ้าเสร็จแล้วค่ะอาหารไอคำหลาย เนื้อสเต็กแก้มด้วยเฟรนช์ฟราย ชิปส์หรือว่าชิปส์ค่ะ ผักต้ม แครอท แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ น่ากินไหมคะ พี่น้องคะ น่ากินบ่แล้วก็มี pepper sauce ค่ะ ซอสพริกไทยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วอาหารอ้ายคำหลาย เสร็จแล้วค่ะ น่ากินบ่คะเนื้อสเต็ก โอ้ยส่งซองกันค่ะ สุกแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ มะเดื่อฟิกค่ะ สุกแล้วต้นนี้ค่ะ สุกแล้ว ทยอยสุก พอแล้วล่ะค่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวมันจะกินบ่หมด สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Doodi In England ค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง มีเมนูเด็ดมาฝากค่ะ ปลาหมึก ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดค่ะ มานำกันค่ะ กับแกล้มกับมีเนี่ยค่ะ แรดิชจากสวนค่ะ แล้วก็มะเดื่อ มะเดื่ออิงแลนด์ก็คือ fig ค่ะ เนี่ยค่ะ สลัดจากสวน สลัดกรอบค่ะ มีบักแตงมานำนะคะ บักแตงปลูกเองคือกันค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะบ่เว้ายาวเนาะบ่เว้ายาว น้ำจิ้มเฮ็ดเอง แซ่บๆข้นๆเลยค่ะ ราดน้ำจิ้มเลยค่ะบาดเนี่ย ราดเลยเนาะ เยิ้มๆค่ะพี่น้องค่ะแต่แซ่บบ่ มานำกันนะคะ ราดน้ำจิ้มลงไป เยิ้มๆเลย ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เป็นจั่งใดคะตาแซ่บบ่น้อบาดเนี่ย ตาแซ่บบ่ มาแซ่บๆนำกันค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ บ่เว้าหลาย มาค่ะ แซ่บๆนำกัน สดๆจากทะเลเลยค่ะ กินมือนี่ล่ะค่ะ ขออนุญาตกินมือนะคะ ค่อยสิแซ่บ อืม อืม น้ำจิ้มได้ใจค่ะ แซ่บอีหลี ได้ใจ แก้มสลัด มีหอมดองนำค่ะ กระเทียมโทนดองวันหอมดองค่ะ พาพี่น้องเฮ็ดแล้วนะคะ สูตรจั่งใดก็ไปดูคลิปข้างหลังย้อนหลังได้นะคะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งค่ะ เนี่ยค่ะ โรยลงไปเลย แซ่บๆ มานำกันค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ มีข้าวปุ้นนำนะคะ ข้าวปุ้นนำ กระเทียมโทน อืม หวานกรอบ แซ่บไปเลย กรอบค่ะ กระเทียมโทนปลูกเอง เอามาเฮ็ดแช่น้ำผึ้ง สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ วิธีการดอง อืม สุดยอด ปลาหมึกมันสด มากค่ะ เชื่อมโทนค่ะ อืม สุดยอด ลืมค่ะ มีหอมนำ โรยหอมลงไป หอมเจียว แซ่บ มันสิเข้ากัน อืม แซ่บค่ะ สุดยอด น้ำจิ้ม ตุ้ยๆเลยค่ะ อืม แต่แซ่บบ่น้ำจิ้ม พาเฮ็ดหยุดแล้วนะคะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยค่ะ แซ่บ อืม น้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวาน อืม สุดยอดค่ะ พริกค่ะ เข้ากัน แก้ แก้ แก้เผ็ดได้ เนี่ยค่ะ พริก มาค่ะ ยั่วๆ ขอบอกเลยว่า สุดยอดค่ะ เมนูนี่ สุดยอดเลย อืม กระเทียมโทนดอง กรอบ สลัดกรอบ เขาก็กรอบค่ะ มันพอน้ำเนาะ ฝนตกดี จับเลย อืม อืม สองโตก็อิ่มแล้วค่ะ มันโตใหญ่ อันนี้ จะเอาไว้ตา สองตัวนี้จะเอาไว้ถ้าผัดกะเพรา คือจะแซ่บ อืม เอาไปผัดกะเพรา มันโตใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ กินสองโตนี่ก็อิ่มแล้ว หนวดก็ใหญ่ เพีย ค่ะ พาพี่น้องมากินแซ่บๆมื้อนี้ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่มื้อหลังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้องคะทุกคนเลย แล้วก็ขอฝากช่องใหม่ ช่อง Doodi In England นี้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ยิ่งดีค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องได้ดูคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ